สวัสดีจ้า วันนี้มีแนวทางฮานอยวันที่ 16 มาฝากจ้า ก่อนอื่นเราไปดูของวันที่ 15 ก่อนนะว่าวันที่ 15 ของเราเข้าหรือเปล่านะคะ การบ้านของเราเข้าหรือเปล่า เมื่อวานนี้ให้รูด0กับรูด1นะคะ 0ของเรากับ1ของเรามาด้วยกันด้วยเมื่อวานนี้นะคะ มาทั้ง4นอยเลยนะคะ มาทั้ง 01 17 01อีกรอบนะคะ แล้วก็08นะคะ0กับ1ของเรามาดีนะเมื่อวานนี้นะ ใครรูดก็ถือว่า นับตังกันไปเลยนะคะ ส่วนเด่นของเรา 04 07 08 นะคะ 04 04 ไม่มา0 04 เข้าหลักร้อยกับหลัก10เนาะ04 08 นะคะ 08 ของเราเข้าปกตินะคะ 08 ของเราเข้าปกตินะคะ เข้าปกติ บนนะคะ ส่วน 14 17 18 นะคะ ของเรา 14 17 ของ8 18 ของเรา เข้า3ตัวเลยนะ 18 กับ 17 เนี่ย เข้า 17 นะคะ เข้า 17 กาชาดนะคะ ตัวรองของเราเข้า 17 กาชาดนะคะ กาชาดบนนะคะ ตัดให้3ชุดก็ถือว่าเข้าดีอยู่นะ ส่วนตัวกันของเราไม่มานะคะ ตัวกันของเรา 06 กับ 16 ไม่มานะคะ แยกกันมานะ ส่วนวันนี้จะได้คู่ไหนมาลงทุนไปดูกันเลยจ้า มาจ้า มาดูว่าวันนี้เราจะได้คู่ไหนมาลงทุนนะคะ ของวันที่ 16 นะคะ 68 นะคะ ฮานอยรวมนะคะ วันนี้นะคะฮานอยรวมหมายถึงตั้งแต่เฉพาะกิจกาชาด มาเลยนะคะ พิเศษปกติ VIP ส่วนใครจะ ลงทุนนอยไหน อยากเน้นนะคะ ก็ให้ย้อนกลับไปดูสถิตินะจ๊ะ วันนี้ให้รูดที่ 5 และ 6 นะคะ 5 และ 6 นะคะ เด่นให้เด่นนะคะ วันนี้ให้เด่นที่ นะคะ วันนี้แม่หมอให้เด่นที่นะคะ 52 59 แล้วก็ 57 นะคะ ส่วนตัวรองนะแม่หมอจะให้3คู่เนาะ อีก2คู่ ดูว่าจะได้เป็นตัวกันไหม ตัวรองตัวเด่นอีกแล้ว ไม่ใช่ว่าจะมาเหรอ <laughs> อ้าวตัวรองของเรานะคะ ลงมานิดนึงตัวรอง ตัวรองของเราได้ที่ นะคะ62 69 แล้วก็ 67 นะคะ ส่วนตัวกันนะคะ ใครชอบตัวกันนะคะ ตัวกันให้ที่ เมื่อวานตัวกันของเราไม่เข้าเนาะก็ไม่แน่นะคะ ก็ระวังด้วยนะคะตัวกันของเรานะคะ กันให้ที่ ตัวกันของเราให้ที่53นะคะ63นะคะ ตัวกันได้ที่5363นะคะวันนี้นะใครอยากตามตัวกันก็ตามตัวกันนะคะไม่แน่อาจจะมาก็ได้นะคะใครจะไปรู้นะคะส่วนตัวเด่นของเราใครเคยตามก็ตามตัวเด่นนะคะวันนี้ให้2วันแล้วที่ให้น้อยชุดนะคะก็ตามได้นะคะส่วนคนมีทุนน้อยก็ตามได้เช่นเดียวกันนะคะ ที่อยากเล่นนะถ้าใครดูเพลิดเพลินก็ไม่เป็นไรนะคะผู้ความเพลิดเพลินก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อได้โชคแล้วให้นำเงินส่วนหนึ่ง ไปทำบุญนะคะเพื่อจะได้เสริม ในเรื่องของโชคลาภของเราให้ดีขึ้นเพื่อจะได้มีบุญสัมพันธ์กับผู้ที่ได้ลงแนวทางให้นะคะ ทำบุญให้กับเทวดาประจำตัวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทานโชคลาภให้นะคะให้ท่าน ได้รับบุญเราก็จะได้มีโชคนำเราจับตัวเด่นตัวไหนไปเล่นเราก็จะได้โชคได้ลาภนะคะฉะนั้นเราต้องต่อบุญด้วยนะคะทุกคนฉะนั้นแม่หมอฝากด้วยนะคะในการต่อบุญของตัวเองไม่ใช่ว่าได้แล้วก็จะเอาอีกจะเอาอีกอย่างนั้นท่านจะยึดคืนหมดนะคะให้ได้ท่านก็ยึดคืนได้นะคะฉะนั้นทุกคนให้นำเงินส่วนหนึ่งสัก10 บาท20 บาทไปใส่บาตรนะคะให้ทุกคนจะได้มีบุญต่อบุญนะคะนี่คือการให้ทานทานก็คือให้ทรัพย์ให้โชคนะคะฉะนั้นทุกคนต้องถ้าได้แล้วต้องหมั่นให้ทานนะคะวันนี้แม่หมอก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนำชุดไหนไปเสี่ยงโชคก็ขอให้โชคดีจ้า